ในวันนี้ จะพาทุกท่าน เดินทางมาพบกับ ความสุดสะพรึง ของอสูรร้าย สัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ ที่ได้ย่างกายเดินทางจากป่าเขา เลื้อยคืบคลาน เข้าสู่บ้านเรือนของผู้คน หลังอาทิตย์อัสดง ฟ้ามืดมนสนิทกลาน หญิงชายหนุ่มสาวและวัยเด็ก หลับสนิทสิทธิหามลงยังฝันหวาน สะดุ้งเฮือก ขนหัวลุก ยามวิกาล เสียงคึกโครมดังลั่นสนั่นบ้าน นึกว่าโจร ส่องสายไฟมองหามิอาจพบ กลับประสบรูปกายยาวเหลือหลาย สีเหลืองดำ เงาทะมึนตลอดกาย งูเหลือมร้ายอันรูปกายยาวกว่าคน หน่วยกู้ภัยสองนายอารักขา ต้องฟันฝ่าความดุร้ายเข้าช่วยเหลือ แม้ต้องเสี่ยง แต่ช่วยคนจนลืมกลัว คนจับหัวคนจับหาง ดึงฉุดหลัง ให้พ้นภัย จนเวลาล่วงเลยมาเหลือหลาย อสูรร้ายขนาดใหญ่ ยากช่วยเหลือ อันลำตัวเท่าแขนขาช่างน่ากลัว ติดกับรั้ว อันแหลมคม หวั่นบาดกาย เจ้าของบ้านแม้เกรงกลัว จิตสงสาร วิงวอนขอหน่วยกู้ภัย ช่วยเบาแขน ค่อยๆจับขยับเบา ปลดพันธนาการ ส่งคืนบ้านสู่ป่าเขา ลำเนาไพร ขอขอบคุณ หน่วยกู้ภัยจิตอาสา เสียสละ อันเวลา ใจแรงกายมาช่วยเหลือ ปราบอสูรอันดุร้าย แสนน่ากลัว ได้พ้นรั้วอาณาเขต ของผู้คน ขอขมาพ่องูและแม่งู ที่ล่วงเกินจับคืนสู่ป่าเขา ได้วิงวอนบันดาลโชคบันดาลลาภ ช่วยบรรเทา เลขที่บ้าน ห้าห้าทับหนึ่งศูนย์แปด
ถุงเท้าเขาปะวะ
ขอตรงๆ อย่าได้กลับสลับหลังสลับหน้าสลับบนสลับล่างณด้วยเทอญ
นี่ตอนออกจากรู
พอไหม
เก่งดิ จับละจับละ